เราอยู่ที่น้ำตกบริพัตรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับผม Let's go. ก็มาเที่ยวที่รัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับผมอ๋อนี่ นี่นะครับก็จะเป็นซุ้มนะครับเถาวัลย์นะครับซุ้มเถาวัลย์ มากครับผม ก็ผมขอเน้นอีกทีนะครับว่า คลิปนี้นะครับมุกแกจะมาถ่ายแบบคร่าวๆเพราะผมมาเยี่ยมแป๊บเดียวนะครับ ก็แค่ผ่านทางนะครับ ผมไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ก็
Terdengar suara perdamaian di celah perbezaan sosio budaya. Oh, bangkit bersama seruan keadilan kemanusiaan dan keharmonian.
สวัสดีครับ ทุกคนนะครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า บ่อน้ำร้อนที่จังหวัดสตูลนี่นะครับ มันจะร้อนจริงไหมนะวันนี้ผมก็จะมาแชร์ให้ดูนะครับ มา ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูนะครับ ว่าร้อนจริงไหมนะครับ มา โอเค
โอเค
มา หนึ่งสองสาม
อ่ะ
ร้อนจริงนะครับก็ ก็สามารถแช่ได้นะครับ ใครที่มานะครับ ร้อนมากนะครับทุกคน โอ้
ฮู้
โอ้ร้อนจริงนะครับ
ฮู้
นี่นะครับ ตากล้องของเรานะครับ โอ้โห สวัสดีครับทุกคนก็พอแช่น้ำเสร็จฝนก็ตกนะครับผมงงมากนะครับผมก็ น้ำร้อนอะไรทำให้ร้อนนะครับทุกคนงงมาก อะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนเออ งงงงไป เราก็แค่ผ่านทางนะครับ มา ชมบรรยากาศนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ใครที่จะมาก็สามารถมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะตั้ง location หรือว่ายังไงไป